ครับหลวง
อก มาแล้
ไม่ธรรมดาครับแต่ไม่แน่จริงก็ไม่ลากมาจากเมืองปทุมธานีครับในนามธิดาธิดาบุญหลาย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 ฮัดแหวครับดูที่ว่าเที่ยวนี้จะทำอะไรจะทำอะไรสาวสวยเมืองลำดวนเมืองลำดวนจากศรีเกตใช่ไหมจากศรีเกตใช่ไหมว่าแล้วศรีสะเกษศรีสะเกษเหลือดีจากศรีสะเกษนั้นไล่บทไล่เบียดไล่บทไล่บี้ตีแรงตีแรงจะแสงขึ้นมาจะแสงขึ้นมาต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดกันมาเต็มที่บีกันมาเต็มร้อยเต็มล้านบีกันมาเต็มร้อยเต็มล้านเพราะว่าต่างคนต่างรู้ตัวว่าใครถ้าใครพลาดเที่ยวนี้ยกเรือกลับบ้านถ้าใครพลาดเที่ยวนี้มีโอกาสไปต่อแต่จะไปเจอใครจะไปเกิดใครต้องไปวัดดวงเอาในรอบหน้าว่าจะไปจับฉลากเจอใครแต่เที่ยวนี้เอาไว้รอดตัวไปก่อนนะครับพี่น้อง
ว เอาละครับดูซิว่าธิดาบุญหลาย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 ฮาร์ดแวร์เจอสาวสวยเมืองลำดวนจากอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะกลับศรีสะเกษหรือใครจะกลับจังหวัดปทุมธานีจะพูดไม่ออกจะบอกไม่ถูกเพราะว่ามันอยู่ในระยะต้นทุนอยู่ในระยะต้นทุนจะเป็นระยะไปทุนต้องให้อาสาจัดการดูซิว่าเที่ยวนี้ธิดาบุญหลายๆบุญหลายๆนามสกุลฮาร์ดเอ้ยฮาร์ดแวร์บริษัทฮาร์ดแวร์ให้การสนับสนุนดูซิว่าล่องน้ำที่สามล่องน้ำที่ไปบทไพเบียดไพเสียนขึ้นมาก็คือทีมงานสาวสวยเมืองลำดวนไม่ต้องบอกเลยว่ากว่าจะอ่านชื่อเรือเสร็จก็พอดีเรือเข้าเส้นชัยแล้วครับพี่น้อง
ครับก็ถือว่าไม่แน่นะครับพี่น้องครับผ่านมาประมาณสี่ร้อยเมตรครับเหลืออีกประมาณเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยเมตรครับไม่แน่ครับสนามนี้สนามนี้บอกว่าวันนี้แข่งกันประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย เมตรเอาละครับธิดาบุญไหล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 ฮันแวร์จากปทุมธานีไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนปทุมธานีเจอกับใครไม่เจอเจอกับศรีสะเกษศรีสะเกษก็คือเรือเรือมีนามคนว่าในนามของสาวสวยสาวสวยเมืองลำดวนสาวสวยเมืองลำดวนบอกว่าศรีสะเกษสีทนได้สีทนไล่ได้บนไล่บี้ไล่กระยี่ต่างคนต่างซัดกันมาเอาละครับยังไม่มีใครเสียเปรียบมากมายนักล่องน้ำที่สองล่องน้ำที่สองธิดาธิดาธิดาบุญไหลธิดาบุญไหลนะครับไม่ใช่บุญไหลธิดาบุญไหลธิดาบุญไหลไหลไหลฮันแหวก็จะพายแรงจากนี้ที่รอดปลอดภัยเมื่อสาวสวยสาวสวยสาวสวยเมืองลำดวนก่อนได้จะแซงได้หรือไม่ได
ไม่รู้ว่าแสงได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ครับต่างคนต่างโยกเยกโยกเยกกันมาเต็มที่เต็มที่นะครับหายใจทางจมูกหายใจทางจมูกน่าจะไม่ทันแล้วครับเริ่มจะอ้าปากเริ่มจะอ้าปากหายใจเริ่มจะอ้าปากหายใจมองตามสายตาตามสายตาธิดาบุญหลายหลายฮัดแหวบุญหลายหลายฮัดแหวดูที่ว่าจะหนีพ้นไม่พ้นหนีพ้นไม่พ้นน่าจะฉีกหนีมาก่อนมองตามสายตาผู้บรรยายน่าจะฉีกหนีออกมาก่อนสาวสวยสาวสวยเมืองลำดวนสาวสวยเมืองลำดวนว่ายังไงว่ายังไงไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาสามสวยเมืองลำดวนเมืองลำดวนยังไม่ลดละความพยายามไล่บีมาไล่บีมาไล่บีพยายามไล่บีไล่เบียดไล่บีไล่เบียดแต่กำลังจะหมดไว้กำลังจะหมดแล้วกำลังจะหมดแล้วบุญหลายบุญหลายจะหมดแล้วแต่ลำดวนแทบจะไม่เหลือแล้วเว้ย
้ เอาแล้วว่าไม่เรือ ก็เอาครับไม่ขอศกก็สีพายเรือครับตายกันวันนี้เอาแล้วครับยังอยู่อีกประมาณหกร้อยเมตรยังอยู่ประมาณหกร้อยเมตรบอกว่าเอาแล้วครับพายอุ้มสมหายอุ้มสมครับสบายสบายครับหายแบบสบายครับติงนังตังติงครับหายลอยหน้าลอยตาเหมือนแล้วตัดแม่ประยูนครับทางพายแบบหายแบบเบิร์ดล่องน้ำล่องน้ำที่สองเรือดีพี่ครับว่าธิดาบุญไหลธิดาบุญไหลไหลธิดาบุญไหลไหลบอกว่าล่องน้ำล่องน้ำที่สองพายแรงอย่างนี้จะรอดปลอดภัยเมื่อเรือดีบอกว่าสาวสวยสาวสวยเมืองลำดวนบอกว่าเอาเลยสาวสวยสาวสวยทำท่าเป็นรองแล้วสาวสวยว่าไงสาวสวยหนีแล้วสาวสวยหนีแล้วสาวสวยหนีแล้วธิดาว่ายังไงธิดาธิดาธิดาบุญไหลบุญไหลแน่นอนครับเที่ยวนี้ จะได้ได้ไม่ได้บอกว่าเที่ยวนี้บอกว่าเอาแล้วเว้ยไม่มีใครรับแล้วเว้ยไม่มีใครรับแล้วอีกแปดสิบเมตรสุดท้าย
ดูสิว่าแปดสิบเมตรสุดท้ายธิดาบุญหลายจะเหลือหลายเดียวหรือว่าจะมีสี่หลายครับตอนนี้พยายามไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาไล่บิงมาไล่บิงมาไล่บิงมาเอาไว้ก้มหน้าก้มตาก้มหน้าก้มตาขอพายขอพายระยะสุดท้ายก่อนก่อนที่จะยกเรือขึ้นขอพายเต็มที่ขอพายเต็มที่บีเต็มร้อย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 เต็มร้อยในเมื่อในเมื่อสาวสวยสาวสวยมังลำด้วยสาวสวยมังลำด้วย
และแล้วอีกประมาณสี่สิบเมตรสุดท้ายบุญหลายแงงมาเฮ้ยนี่มันไอ้หนุ่มน้อยเมืองศรีสะเกษดีว่าสบายสบายวางพายโดยละม่อม เงียบกิ๊บ
กับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการ ผู้ทรงเกียรติไม่รอช้านะครับก็ รวบรวมผลการแข่งขันรออีกสักครู่